สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ กับจูนค่ะ
มุกค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราสองคนก็จะมาทำ อี พี สืบเนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะคะ ที่พวกเราสองคนได้ไปถ่าย
นกขุนแผ
นกขุนแผนมานะคะ
น
ที่ไหนนะเพื่อน
ที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์
อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ใช่แล้วทุกคน อี พี นี้นะคะ เราสองคนก็จะขออนุญาตรวบทั้งตอนเช้าและตอนกลางคืนเลย
ใช่
มีสัตว์ทั้งหมด หก ชนิดนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ตอนเช้านะคะที่เราได้มานะคะ ก็คือนกกระรางหัวงอกค่ะ แล้วก็
แล้วก็มีแลนนะคะ หรือว่าเรียกชื่อคือตะกวดที่เรารู้จักกัน
ใช่ตะกวดที่เรารู้จักกันนะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็เจอแมงอีนูนนะคะ หรือแมงกีนูนนะคะ ที่คนเหนือคนอีสานอีสานนิยมมาทำอาหารกินกันค่ะ
ใช่ แล้วก็มีกบภูเขานะคะ กบภูเขา
ใช่ค่ะ แล้วก็อึ่งผีนะคะ ทุกคนน้องน่ารักมากเลย
เริ่มบอกน่ากลัว
น่ารัก
<laughs> แล้วก็เขาเรียกว่าไฮไลท์ของเราที่เราต้อง
ไฮไลท์ของเราที่เราเดินไปถ่ายกลางคืนเลย
ใช่ ก็คือกระรอกบินนะคะ
นี่กระรอกบินนะคะทุกคนเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ
กระแมว
เราจะมีเกร็ดความรู้นะคะ เกี่ยวกับสัตว์แต่ละชนิด
ใช่
แล้วเราก็จะไปเป็นการดูคลิปพร้อมกับคนดูเลย เพราะว่าพวกเรายังไม่ได้มาดูคลิปทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ ใช่ เราเหมือนเขาเรียกว่าเลือก เหมือนเลือกมา แต่ว่าแบบไม่ได้นั่งดูจริงจัง
ใช่ นี่ก็จะเป็นการนั่งดูจริงจังเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีทั้งรูปทั้งคลิปเลยนะคะ จากกล้องสองตัวนะคะ
ใช่
ที่เราเคยบอกไปนะคะ
เหมือนเดิม
ทุกคน เดี๋ยวขึ้นชื่อยี่ห้อให้ตรงนี้ด้วย อ่า
เขาเห็น
แล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ทุกคนว่าภาพและวิดีโอที่เราถ่ายมาจะเป็นยังไง เนาะ ไปดูกัน
ไปหนึ่งสอง
เริ่มกันเลยนะคะ สัตว์ชนิดแรกนะคะ ตอนเช้านะคะ เราก็ได้เจอนกกระรางหัวงอกนะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่ข้างบ้านพักเราเลย เราก็เลยหยิบกล้องมาถ่ายนะคะ
ใช่
เช้าวันนั้นจะไปถ่ายนกขุนแผนกัน อ่า นกกระรางหัวงอกนะคะ ทุกคน ทั้งตัวผู้และตัวเมียเนี่ยจะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันมากเลยนะคะ จึงแบบว่ายากที่จะแยกออกจากกันนะคะ ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ
อืม
ขนาดลำตัวประมาณ สามสิบ เซนนะคะ จะเห็นได้ว่าขนด้านหลังเนี่ยมีสีน้ำตาลแกมแดงค่ะ แล้วก็หัวและขนหน้าท้องจะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ที่เป็นเอกลักษณ์เลยคือด้านบนหัวนะคะทุกคน
นี่
จะมีสีขาวฟูเด่นชัดนะคะ
ดูได้คลิป
น่ารักมากเลย อยากให้ทุกคนได้ไปเห็นตัวจริง อ่า นี่ก็เป็นวิดีโอที่เราถ่ายได้มาก็มีประมาณกี่ตัวนะ
อืม
ห้าตัว
ห้าป่ะ
อ่าต่อไปนะคะ
อืม
ทุกคนเป็น
ตัว
สัตว์
แลนหรือตะกวดนะคะ
ตัวแลน อ่า
ซึ่งพื้นตัวนะคะจะเป็นสีเทาเหลืองหรือน้ำตาลเทานะคะ จะมีเกล็ดสีเหลืองๆแล้วก็จุดตามตัว
อืม
ถ้ามองผ่านๆเหมือนจะเหมือนแบบเป็นตัวสีเหลืองเลยค่ะ
ใช่
แล้วก็ตะกวดนะคะจะกินไก่นกปลากบเขียดหนู
อ่า
แล้วก็กินได้ทั้งของสดและของเน่าเลยค่ะ
ใช่แต่กระกวดเนี่ยไม่ดุเท่าเหี้ยเนาะ
ใช่
เฮ้ย ต่อไป
อันนี้
แมงแมงกีนูนหรือแมงอีนูนนะคะ
ใช
ที่
่
เรารู้จักกันนะคะ เป็นแมลงศัตรูพืชนะคะ ทุกคนเพราะว่าน้องกินพืชนะ ชอบแทะใบมีรูปร่างอ้วนป้อมเหมือนไข่นะคะ
เนี่ย
แล้วก็เป็นอาหารนะคะของชาวเหนือและชาวอีสานด้วยนะคะ เป็นแมลงกำจัดศัตรูพืชนะคะ ก็คนไทยก็นิยมทานกัน อันนี้เป็นคลิปที่ถ่ายตอนกลางคืนเนาะ
ใช่
เหมือนน้องกำลังไอ้นี่ป้าผสมพันธุ์กันเออ
กำลังผสมพันธุ์ใช่
นะคะ
แต่มันก็เหมือนกำลังกินใบไม้นะจูนตรงเนี้ย
ใช่ก็อาจจะเป็นกินใบไม้ก็ได้
นี่อันนี้คลิปต่อไปไหนอะจูนมึงถ่ายเลยใช่ไหมที่เป็นคนถ่ายคลิปนี้
นี่ แมงกีนูนอะไรถ่ายแมงคือวันนั้นได้แมงเยอะอยู่อ่ะ
<laughs> อ่า
อันนี้ อันนี้ต้นมะขามปะ
เหมือนจะเป็นต้นมะขาม
ใบมะขาม อืม
ใบมะขาม
มั้ง
มั้งเหมือนกันพ่อกำกับอยู่ตอนนั้นพ่อรู้จักพ่อมันเป็นวิกิพีเดีย
ใช่พ่อรู้จัก <laughs>
เฮ้ยพ่ออันนี้อะไรอ่ะ
อ่าอันนี้ อันนี้ตอนเราเปิดไฟ มืดมากทุกคนคืนนั้น
เอาจริงโคตรกลัว
แต่เรามีไฟฉาย แต่เรามีไฟฉาย เรามี เรามีผู้ใหญ่ไปด้วยนะคะ เราก็เลยอุ่นใจ
ใช่เพราะ เราไม่ไปคนเดียวอยู่แล้ว <laughs> ไม่ไปด้วยกันอ่ะ
เราไม่ไปกันสองคนอยู่แล้ว อ่า นี่ไงที่
นี
ที่เราเจอแล้วเรายังไม่รู้ว่าคืออะไร
่
มันคือกบทูดนะคะทุกคน หรือว่าบางคนก็จะเรียกว่ากบภูเขาเขียดแล้ว
เขาจะเห็นกันไหม อยู่ตรงนี้
อ่า
มากันตรงนี้
บางคนก็เรียกว่ากบภูเขาหรือเขียดแล้วอะไรอย่างนี้ อืม
นี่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 
มันจะมีความแตกต่างของเพศผู้และเพศเมียอยู่นะคะ สามารถดูได้จากระยะห่างระหว่างตากับวงแก้วหูนะคะ ตัวผู้เนี่ยจะมีระยะตาระยะดังกล่าวนะคะ ที่ยาวกว่าตัวเมีย อ่า นอกจากนี้ยังสามารถสังเกตได้จากเขี้ยวนะคะ
อืม
แต่เราอาจจะไม่เห็นเขี้ยวมันเนาะ
เดี๋ยว ไม่เห็นเลยอ่ะ
เออ เราอาจจะไม่เห็นเขี้ยว แล้วก็อาจจะยาก ยากที่เราจะแยกได้
ใช่แต่จริงๆเขาเรียกว่าอะไรมันกลมกลืนมากเลยนะ
ใช่ กลมกลืนกับใบไม้มากแบบสีน้ำตาล
ดูดูดูไม่รู้เพื่อนเห็นไหมวะทุกคนเห็นไหม
ใช่ เฮ้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาจะบอกว่าตัวเมียเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายตุ่มเล็กๆนะคะ
เห็น อืม
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ตัวผู้อ่ะจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวเมีย อ่า
ตุมตุม
เมื่อตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมียวะ เหมือนลูกกบเลยอะเนาะตัวเนี้ย
ตอนนี้กูหาไม่เจอด้วยไหนวะ
นี่นี่นี่
<laughs>
เหมือนตัว
กูมันเป็นตัวผู้วะมันบอกว่าต้องเป็นตุ่มใช่ไหมเป็นตัวเมีย
ใช่ เออ นี่น่าจะเป็นตัวผู้
อืมมีขนาดยังไม่กระโดดวะ
ใช่ และทุกคนกบทูดนะคะ ก็ยังจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะ
นี่
ในพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพศสองห้าสามห้าด้วย
เฮ้ย
อ่ะ ตัวต่อไปอุ้ย
ตัวต่อไป
ตัวนี้น่ารักมาก ทุกคนจูนชอบตัวนี้มากคืออึ่งผีนะคะ
ไฮไลท์
นี่ ตาน้องจะเป็นสีส้มนะคะ ตรงเปลือกตานะคะ ส่วนผิวหนังก็จะเหมือนกบทั่วไปเลยนะคะ เนี่ย น้องนะคะจะอาศัยอยู่บริเวณพื้นป่าและบริเวณใกล้ลำธารนะคะ
อืม
ในป่าดิบแล้งนะคะ อ่า มีลักษณะเด่นก็คือดวงตาด้านบนมีสีแดงหรือสีส้มเหลืองวาว ตาโปน หัวมีขนาดใหญ่กว่าลำตัว เออจริง
อันนี้เรื่องจริง
หัวมีขนาดใหญ่กว่าลำตัวจริงๆ ขาน้องนะคะจะค่อนข้างสั้นนะคะ ผิวด้านหลังเนี่ยจะมีสีเข้มบนพื้นเทา
ทำมือ
อุ้ยนี่มือพ่อ พ่อจับนะคะทุกคน อันนี้ลองจับน้องดูแล้วน้องนิ่งมากอะ
เฮ้ย อุ้ย
ที่เห็นอยู่ อันเนี้ย
น่ารัก
อันเนี้ยส่วนตัวที่จูนชอบเพราะว่ามันมันมีตาสีส้มนี่แหละ เบิกตาสีส้ม
แค่นั้นเหรอ
ใช่ มึงกบตัวอื่นไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ ชนิดอื่นอ่ะ อันนี้มันโดดเด่นอ่ะ
โอ้โห
อ่า แล้วก็ยังมีเกร็ดความรู้มาฝากนะคะ
อืม
ว่าอึ่งผีนะคะ ถูกพบครั้งแรกของโลกนะคะ ที่ต้นน้ำตกภูนะคะ บนเขาช่องจังหวัดตรังในประเทศไทยนั่นเอง
อืม
แต่อันนี้เราเจอน้องที่เพชรบูรณ์
อุทยาน
อืม
อืม
น้องนิ่งมาก คืออันนี้คือใช้เลนส์ซูมนะคะทุกคน แต่น้องนิ่งมากทุกคน น้องแบบไม่ค่อยกลัวคนเนาะ ขนาดพ่อมือจับยังไม่แบบ
ใช่
ยังไม่หนีเลย
น่าจะแบบเป็นอุทยานมันน่าจะมีคนเข้ามาด้วยป่ะเกี่ยวไหม
อ่าอาจจะแบบคุ้นคนเหรอ
เหมือนนกที่มอทอ
เหมือนหมาเงี้ยเหรอ
เข้าไม่ได้เหรอ เอา
เฮ้ย
ครอบยังคุ้นคนเลย
น้องหายใจ แต่มองแบบนี้ก็แอบเหมือนตุ๊กแกนะ เฮ้ยสุดท้ายไฮไลท์
เฮ้ย ไฮไลท์เฮ้ยไฮไลท์มาแล้ว
ไฮไลท์นะคะ
รวดเร็ว
ก็คือ กระรอกบิน
กระรอกบินซึ่งกระรอกบินนะคะจะมีลักษณะพิเศษที่แตกต่างจากกระรอกจำพวกอื่นนะคะก็คือ
อืม
มีแผ่นหนังลักษณะคล้ายพังผืดนะคะ
ใช่ ที่น้องใช้
เนี่ย
ใช้กางปีกบิน
เหมือน กางปีกบินใช
อ่า
่ ยังไม่เห็น
เดี๋ยวเราจะมีคลิปกางปีกบินด้วยนะคะทุกคน ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า อ่า แม้ว่าน้องจะชื่อว่ากระรอกบินนะคะ แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ย กระรอกบินเนี่ยทำได้แค่ล่อนนะคะทุกคน เป็นการล่อนโต้อากาศนะคะเพื่อที่จะ
อ้าว คือไม่ได้บินเหรอ
อืม ไม่ได้บิน เป็นการล่อนโต้อากาศ เพื่อที่จะข้ามจากต้นไม้หนึ่งไปอีกต้นไม้หนึ่งเท่านั้น ไม่สามารถบินได้เหมือนนกนะ
อืม อุ้ย
แต่ว่าน้องมีพังผืดตรงนั้นเพื่อที่จะให้ล่อนได้เฉยๆ
น้องโชว์ตุด
อันนี้ อันนี้เป็นคลิปที่น้องหาอาหารปะ แบบหาอะไรกิน
ใช่ใช่
ปีนต้นไม้หาอะไรกิน น่ารักนะทุกคนตัวจริงอะ และ มันก็มีที่แบบคนใช้เลี้ยงกันปะ
ชูก้าไง
ชูการ์ไรเดอร์อ่า
ชูก้าไรเดอร์
แต่อันนี้จะเป็นแบบในป่านะคะน้องก็จะตัวใหญ่
อันนี้คือกระรอกบิน ย่อลงมา
อืม
อันนี้น้องกำลังหาของกินนี่
ใช่นะคะ และอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือกระรอกบินเนี่ยจะมีพฤติกรรมที่แตกต่าง
อืม
จากกระรอกทั่วไป เพราะว่าน้องอาจจะหาของกินตอนกลางคืน
เฮ้ย
เพราะเราถ่ายเจอพอดีด้วย
เหมือนมึงอีกแล้วเนี่ย
ไม่ อันนี้คือ กินไม่อิ่มหรือเปล่า แอบเปิดตู้เย็นกลางคืนอ่ะ อย่าดีเขารู้หมดเลย
เขารู้หมดแล้วแหละ
อุ้ยคลิปนี้ น้องกำลังแบบว่าไปหาเพื่อนอีกตัวหนึ่ง
นี่นี่ เดี๋ยวมันจะบินจำได้นะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่มั่นใจเหมือนกัน
ตอนบินแต่ตกใจชิบหาย
ที่นี่นี่นี่
เฮ้ย โฉบเฉี่ยวโฉบเฉี่ยว
เฉียวเฉียว มันจะมีชัดกว่านี้นะเหมือนเหมือนปลากระเบนนะที่ว่าแบบ
เออเหมือนปลากระเบนใช่
ทำทรงอยู่
คือ คือตรงพังผืดน้องใหญ่มากอะ คือแบบพอ พอหุบอยู่อะดูไม่ออกว่ามีอะแต่พอกางแล้วคือใหญ่มาก
กลางอย่างเงี้ย กลาง เนี่ยมันทำทรงอยู่ เล็งเล็ง
ตอนนั้นน่ะเห็นเราหรือเปล่า อาจจะกลัวด้วย
เราส่องไปด้วย
ใช่
นี่นี
นี่่ บินแล้วทุกคน
ใครมันถ่ายวะ
มึงไง
มึงหรือเปล่า
มึงไงแหละ
อ่า
อ่า ประมาณนี้นะคะ ทุกคนคลิปกับวิดีโอสัตว์ทั้งหกชนิดของเรา
yeah
ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรูปและวิดีโอนะคะ ที่เราไปถ่ายกันมา ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยกับสัตว์ทั้งหกชนิด
อืม หกชนิด
อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ถ้าเอ่อมี
คำแนะนำ
คำแนะนำอะไรนะคะเกี่ยวกับแบบถ่ายรูปการถ่ายวิดีโอนะคะ
อ่า
ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากให้จูนกับมุกไปทำอะไรนะคะ อยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรที่ไหนยังไงนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ
อ่าเหมือนกัน
อ่าสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ต้อง ไม่ขอช้างขอม้า
ขอมา
แต
แต่่
ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน
ขอลาไปก่อน
ขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
ไลค์
กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมเปิดกระดิ่งนะคะ
แชร์ subscribe กระดิ่งกระดิ่ง
เผื่อพ่อลงคลิปอะไรเนาะ
ใช่
ค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ